Favorite Skincare of 2021 Oh my god พูดจนเสียงหายแล้วค่ะทุกคนปังมาก คือเข้าใจแล้วว่าทำไมมันถึงแพง Oh my god กลิ่นหอมมากจริงๆนะคะ ดาราใช้กันเยอะมาก ไม่เคยจ้างอินฟลูรีวิว ตกใจไปเลยค่ะ ต้องตัดไตไปซื้อแล้วนะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเรา Valentine อีกแล้วนะคะกับ Favorite Skincare of the Year of 2021 กันนะคะเพื่อนๆวิดีโอที่ต้องมีทุกปีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนรอคอยอยู่นะคะ มาแล้วค่ะ แล้วก็อยากจะเล่าให้ฟังเลยนะคะว่าปีนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าเลือกแล้วเลือกอีกนะคะ เพื่อที่จะคัดมาเฉพาะเป็นของที่ไม่เคยพูดถึงใน fav เก่าๆมาก่อนนะคะ fav เก่าๆที่เคยทำไปแล้วเนี่ยอะไรที่ชอบเนี่ยก็คือชอบอย่างนั้นนะคะ fav ของปีนี้เนี่ยจะไม่ได้มีมาครบทุกหมวดหมู่เหมือนที่ผ่านๆมานะคะ หมวดหมู่ไหนใช้อะไรแล้วก็รู้สึกว่าเฉยๆไม่ได้แบบว่าว้าวมากอะไรอย่างเงี้ยก็จะข้ามหมวดหมู่นั้นไปเลย แต่ว่าถ้าหมวดหมู่ไหนชอบหลายอย่างเนี่ยก็จะมีหลายอย่างในนั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ มาพูดถึงปัญหาผิวนะคะ สภาพผิวหน้าของปีนี้กันหน่อยก็คือยังเหมือนเดิมเหมือนปีที่มันผ่านมาเลย ผิวมีความผสมนะคะ คือมันช่วง T-zone แล้วก็จะแห้งบริเวณนี้นะคะ แล้วก็ปัญหาอื่นๆก็จะเหมือนเดิม สิวอุดตันนะคะ อะไรอย่างเงี้ยก็ยังเผชิญอยู่ ฉะนั้นเนี่ยสกินแคร์ที่ช่วยในเรื่องของสิวเนี่ยเราก็จะยังใช้ไม่ขาดนะคะ วันนี้เนี่ยมีหลายตัวเด็ดเลยที่อยากแนะนำนะคะ แล้วก็ที่เพิ่มเข้ามาแล้วก็อยากเน้นเป็นพิเศษเนี่ยก็จะเป็นพวกสกินแคร์ที่ช่วยเรื่อง antioxidant นะคะ หรือว่ากันแก่นั่นเอง เพราะว่า27 แล้วก็ใกล้ 30 เข้าไปทุกทีนะคะ คือใต้ตามันไม่ตึงเหมือนเดิมเวลายิ้มอะเราจะสังเกตได้เลยว่ามันแบบมันมาแล้วทุกคนมันมาแล้ว ในช่วงปีนี้เนี่ยก็คือ Botox Filler นะคะ เติมเบาๆเรื่อยๆ ในเรื่องของทรีทเมนต์ผิวอะไรเงี้ยไม่ค่อยได้เข้า ด้วยความที่งานยุ่งมากนะคะ ปีหน้าเนี่ย goal หลักของเราก็คือพยายามจะเข้าไปคลินิกให้มากขึ้น เรารู้สึกว่าการไปทำทรีทเมนต์หน้าอะไรเงี้ยค่ะ ก็ช่วยนะคะทุกคน พวกการนวด drain น้ำเหลืองนวดกระตุ้นอะไรเงี้ยเราว่า work นะคะ ถ้าจะให้พูดถึงสปาที่ชอบเนี่ย ตอนนี้ชอบ Aster Spring นะคะ Dr. Spiller ก็ดีเหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นแบบพวกเลเซอร์หน้าอะไรเงี้ย DII ก็ดี แล้วก็ Botox Filler อะไรต่างๆเนี่ยแนะนำไปหมอสแตมสแตมเฟลอร์เลยนะคะ ดีมากไม่ยัดเยียดแล้วก็ไม่ทำให้แบบว่าไม่เติมให้ดูเวอร์จนเกินไป โห ครบมากคลิปนี้เกินคำว่าสกินแคร์ไปแล้วนะคะ ไม่ได้เปิดสักทีว่าจะเริ่มด้วยผลิตภัณฑ์อะไร เรามาเริ่มที่ตัวแรกเลยละกันขอเริ่มจากหมวดหมู่ cleanser ก่อนเลย cleanser ปีนี้มี 2 คนที่โดนใจโดนใจค่ะ คนแรกนะคะก็คือนี้เลย Softne Makeup Remover Micellar Water นะคะ สูตรใหม่ Acne Care ขวดสีเขียวค่ะ เขาจะมีพวก cica นะคะ แล้วก็มี Tea Tree Leaf Extract นะคะ ที่จะมาช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียต่างๆ ลดการเกิดสิวนั่นเองสำหรับ Softne นะคะ ใครไม่เคยได้ยินแบรนด์นี้เนี่ย เขาจะเด่นๆมาจาก wipe นะคะ ที่เป็นทิชชู่เปียกนะคะ มันจะมีทั้ง wipe เช็ดทั่วไป แล้วก็ wipe เช็ดเมคอัพก็มีเช่นกัน แล้วล่าสุดทางแบรนด์เนี่ยเขาก็ออก Micellar Water ออกมา สูตรแรกเนี่ยจะเป็นสูตรสีเหลืองซึ่งผสม oil สูตรนั้นเนี่ยคนที่เป็นสิวอุดตัน มีปัญหาเรื่องสิวมักจะไม่ได้ชอบมาก เพราะว่าเขาค่อนข้างมีความแบบมันนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าสูตรนี้ก็คือทำงานออกมาตอบโจทย์ คนที่ชอบอะไรเบาๆ light ๆนะคะ แล้วก็มีส่วนผสมที่ปราบสิวได้ ลดอาการระคายเคืองได้นะคะ อันนี้ดีมากล้างเมคอัพสะอาดมากนะคะ แล้วก็เราชอบอยู่แล้วอะไรที่รักษาสิวไปด้วยนะคะ ฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยสำหรับเรา work มาก อย่างที่สองนะคะที่รู้สึกว่า oh my god ทางแบรนด์ปังมากทำดีมาก โดยส่วนตัวแล้วเนี่ย เป็นคนที่ไม่ค่อยใช้ cleansing oil ไม่ได้ว่าไม่ชอบนะคะ แต่เพียงแค่รู้สึกว่าถูกจริตกับการใช้ micellar water มากกว่า คือมันเป็นเพราะเราอะอุดตันด้วยแหละทุกคน เราก็เลยรู้สึกว่าใช้อันเนี้ยมันก็คงจะไม่มีอะไรไปแบบ leave on บนผิวหน้าทำให้มันอุดตันได้อีก แต่ล่าสุดค่ะทุกคนแบรนด์ที่เรารักมากๆ ทางแบรนด์เนี่ยก็ออก cleansing oil ออกมา แล้วก็ตอบโจทย์ผิวแบบเรานะคะ นี่เลยค่ะทุกคน Fyne นั่นเองนะคะ อันนี้คือ Gentle Synthetic Cleansing Oil แบรนด์หลาย ๆ แบรนด์เนี่ยเขาจะใช้แบบ essential oil บ้างอะไรบ้างนะคะ แต่ทางแบรนด์เนี่ยบอกเลยว่าของเขาเนี่ยเป็น oil แบบสังเคราะห์นะคะ ความที่ Fyne เนี่ยเป็นแบรนด์ที่เกิดมาเพื่อสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายนะคะทุกคน เขาก็เลยตัดสินใจเลือกใช้ synthetic oil ที่เป็น oil สังเคราะห์ ไม่มีสีไม่มีกลิ่น ไม่ได้ใส่สารสังเคราะห์อะไรทั้งสิ้นเข้ามานะคะ ไม่มีน้ำหอม ไม่มีพาราเบน ไม่มีซัลเฟต คือแบรนด์เนี่ยอ่อนโยนมากๆ แล้วก็ไม่มี essential oil ด้วยนะคะ ก็เลยทำให้เขาค่อนข้างอ่อนโยนมาก แล้วก็การอุดตันเนี่ยเป็นศูนย์เลยนะคะ ไม่ได้ทำให้อุดตันแต่อย่างใด ทีนี้เราก็สงสัยแล้วตอนลองใช้ว่าแบบเฮ้ยประสิทธิภาพมันจะดีเหมือน oil ทั่วไปไหมสรุปว่าดีมากค่ะทุกคนแบบสะอาดหมดจดจริง ๆ แบบนวดๆไปเมคอัพมันก็จะเริ่มหลุดนะคะ แล้วทีเนี้ยพอมันโดนน้ำมันจะเปลี่ยนไปเป็นน้ำนม ปีนี้บอกเลยว่า Fyne top form จริง ๆ นะคะสำหรับ product เนี้ยเราประทับใจมากจริง ๆ นะคะ เป็นอะไรที่คาดไม่ถึงที่แบรนด์แบบเอา synthetic oil มาใช้นะคะเลิศมากดีมากค่ะ ต่อมานะคะมาถึงโฟมล้างหน้ากันบ้างนะคะทุกคนต้องบอกเลยว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยเราชอบใช้โฟมล้างหน้าที่แบบโอเค ขอแค่สะอาดหน้าไม่แห้งก็พอแล้วนะคะ แล้วก็แบรนด์ที่ชอบก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะเป็น CeraVe บ้างนะคะ CeraVe นี่แบรนด์หลักยืนหนึ่งเลยชอบอยู่แล้ว แล้วก็ชอบนานๆไปนะคะ แต่ล่าสุดทุกคนดิฉันโดนตกกับแบรนด์ high-end ค่ะตาดา นี่คือ La Mer The Cleansing Foam Oh my god คือเข้าใจแล้วว่าทำไมมันถึงแบบ มันถึงแพงนะ <laughs> คือเปิดมา sensory อะไรคือดีมาก มีความนุ่มเนียน คือล้างไปแล้วเรารู้สึกได้เลยว่าสะอาดกิ๊กแบบสะอาด แต่ว่าผิวก็ยังมีความชุ่มชื้นแล้วก็ยังดูนุ่มๆอยู่ เฮ้ยบอกไม่ถูกเลยกับตัวนี้นะคะ อันนี้คือได้มาแบบเป็นของขวัญนะคะทุกคน แล้วก็รู้สึกว่าว้าวมากกับการใช้งาน ส่วนตัวแล้วเวลาเลือก cleansing เนี่ยจะไม่ค่อยชอบใช้แบบเจลอะไรเงี้ย จะชอบแบบเป็นโฟม พอรู้สึกว่าสะอาดกว่า อันนี้เป็น feeling การใช้ส่วนตัว แล้วพอมาเจอโฟมของ La Mer ก็คือเป็นกรีดไปเลยนะคะ รู้สึกว่าถูกจริตมาก ด้วยความเป็น La Mer ชีใส่ส่วนผสมที่บำรุงผิวมาด้วย อันนี้ก็คือ love นะคะ แต่ถามว่าจำเป็นที่จะต้องแบบตามตามกันไหม ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะคะ ทุกคน ทุกคนสามารถแบบเลือกใช้แบรนด์ที่เข้ากับตัวเองก็ได้ แบรนด์ที่ถูกกว่านี้ก็ได้นะคะ เพียงแต่ว่าตอนนี้ด้วย sensory ด้วย everything ด้วยเนื้อสัมผัสอะไรทุกอย่างมันดีสำหรับเรามาก ตอนนี้ก็คือให้ cleansing foam ของ La Mer ยืนหนึ่งเลยค่ะ ดีมาก มาต่อที่โทนเนอร์บ้างนะคะสำหรับโทนเนอร์เนี่ยหยุดใช้ไปพักใหญ่ไม่รู้ทำไมอาจจะเป็นเพราะไปลองตัวอื่นนะคะแล้วล่าสุดปีนี้เนี่ยก็ดิฉันก็เผชิญกับปัญหาสิวอุดตันหนักมาก ก็เลยตัดสินใจเอานางกลับมาใช้อีกรอบที่แบบ rebrand line นี้ไปแล้วนะคะ ดิฉันยังใช้แพ็กเกจเก่าอยู่เลยทุกคน นี่คือ Caudalie Vinopure นะคะ Clear Skin Purifying Toner ที่มีแบบ BHA เบาๆ ใช้กับสำลีเป็น step แรกนะคะ ก็คือแบบเช็ดไปเลยแล้วเรารู้สึกได้เลยว่าเขาแบบมีคุณสมบัติในการแบบควบคุมความมันด้วย แล้วก็ควบคุมในเรื่องของสิวด้วย เราใช้เรา work จริงนะคะ ในช่วงเวลาที่ใช้เขาเนี่ยสิวอุดตันโอกาสขึ้นอะไรต่างๆเนี่ยเรารู้สึกได้เลยว่ามันขึ้นน้อยลง อันนี้คือเป็นตัวปราบสิวอุดตันในตำนานของเรา เราขอยกให้ Caudalie โทนเนอร์ตัวนี้เลยนะคะ คนผิวมันน่าจะชอบมากเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเขามีส่วนผสมที่แบบคุมมันได้ดีมาก แต่ว่ายังไม่ได้ลองสูตรใหม่แล้วก็ยังไม่รู้ว่าสูตรใหม่แตกต่างจากสูตรเก่ายังไงเดี๋ยวต้องไปศึกษานะคะ รู้สึกว่าตอนนี้เหมือนเขาจะ discontinue สูตรนี้ไปแล้วด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไง ซื้อขวดใหม่มาลองแล้วจะมารีวิวแยกๆไปให้ฟังกันค่ะ ก่อนจะไปถึงหมวดหมู่เซรั่มนะคะ เราขอกลับมานิดนึงนะคะ แล้วอยากจะพูดถึงทิชชู่เช็ดหน้าที่เราชอบมากแล้วก็น่าจะหมดไปเกิน 10 แพ็คไปแล้วนะคะ นั่นก็คือ ทิชชู่ของแบรนด์ Begin นะคะ อันนี้คือ Facial Towel อยากจะบอกว่าชีดีมากชีเป็น Pure Cotton 100% นะคะ ฉะนั้นสัมผัสของทิชชู่ของเขาเนี่ย เขาจะมีความแบบเป็นเยื่อที่ดีมาก นุ่มกับหน้ามากนะคะ ทิชชู่นี้เราจะใช้สำหรับล้างหน้าเสร็จจับหน้าด้วยตัวนี้เท่านั้น คือมันถนอมผิวหน้ามากๆนะคะทุกคน มันจะไม่ไปทำการระคายเคืองต่อผิว อันนี้คือดีมาก love มากนะคะ มาพูดถึงหมวดหมู่เซรั่มกันบ้างนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าปีนี้เป็นปีที่เริ่มใช้ antioxidant แล้วนะคะ ฉะนั้นเซรั่มเนี่ยก็ antioxidant ดีๆเนี่ยราคาก็จุกๆนิดนึงนะคะเพื่อนๆ แบรนด์แรกที่จะพูดถึงนะคะ ก็คือแบรนด์นี้เลยค่ะ Augustinus Bader นะคะ แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่ฮอลลีวูด hype กันมากนะคะ ดาราใช้กันเยอะมาก แล้วก็แบบทั้งแบรนด์นะคะ บอกว่าไม่เคยจ้าง influ รีวิวนะคะ ที่เห็นหลายๆ คนดังเขาใช้กันเนี่ย คือพวกชีใช้แล้วชอบจริงๆ คุณหมอคนเยอรมันเป็นคนคิดค้นนะคะ ซึ่งคุณหมอเนี่ยเขามีคลินิกอยู่แล้ว แล้วก็คลินิกของเขาเนี่ยเป็นแบบคลินิกที่รักษาคนไข้ที่มีแบบว่า ผิวหนังแผลไหม้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีแบบสูตรสกินแคร์ของเขาอยู่แล้วที่ใช้ในคลินิกของเขานะคะ ในการรักษาเซลล์ผิวหนัง คุณหมอก็เลยตัดสินใจนำสารสกัดหรือว่าเทคโนโลยีของเขาเนี่ยออกมาทำแบรนด์สกินแคร์นะคะเพื่อนๆสารสกัดที่ว่านะคะคือ TFC8 นะคะ ซึ่งทางแบรนด์เนี่ยใส่เข้ามาในทุกๆ product ของ Augustinus Bader เลย ซึ่ง product ที่เรารู้สึกชอบมากที่สุดก็คือ The Serum ค่ะทุกคน จะบอกเลยว่าเป็นเซรั่มที่ชอบแล้วก็ราคาสูงมาก ปกติไม่เคยชอบของแพงอะไรขนาดนี้มาก่อนทุกคนจะรู้นะคะถ้าติดตามกันมาดิฉันก็แบบว่าชอบแบรนด์ที่แบบจับต้องได้ราคาน่ารักน่ารักนะคะพอรู้ว่าสกินแคร์สุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าสารสกัดดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปนะคะ แต่สำหรับตัวนี้แก มันเป็นเซรั่มที่เนื้อเบาสวยมาก ใช้ไปแล้วดิฉันรู้สึกได้เลยว่าชีฟื้นฟูผิวได้จริงกอบกู้ผิวได้จริง ผิวดูสุขภาพดีขึ้น เชื่อว่าสารสกัดที่ทางแบรนด์ใส่มาที่เป็นสารสกัดอันมหัศจรรย์ของเขาเนี่ยมัน work จริงๆ คือไม่ได้อยากจะแบบเชียร์ของแพงให้เพื่อนๆไปตามกัน แต่เรารู้สึกว่าถ้าอันไหนที่มันแพงแล้วมันดี ควรจะได้รับการบอกต่อค่ะ ซึ่งยังไงคะดิฉันใช้หมดแล้ว ดิฉันก็คือ ต้องตัดไตไปซื้อแล้วนะคะ มันแบบขวดหมื่นกว่าบาทได้นะคะ อันนี้ดีมากจริงๆ เรานอนน้อยมากปีนี้ แต่ว่าตัวนี้ช่วยชีวิตฉัน อีกหนึ่งของแพงนะคะ ที่อยากจะพูดถึงเจอกันเมื่อไม่นานมานี้นะคะ ดิฉันใช้ต่อจากตัวนี้เลยตัวนี้หมดดิฉันเสียบด้วยตัวนี้ต่อ อันนี้คือแบรนด์ Swiss Perfection นะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยคือ RS28 Cellular นะคะ Rejuvenation Serum สำหรับตัวนี้เป็นแบรนด์ที่เราเพิ่งทำ full review ไปไม่นาน สามารถเข้าไปหาดูได้นะคะเพื่อนๆ Swiss Perfection เนี่ยเป็นแบรนด์สกินแคร์ Luxury มากๆ จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ฐานการผลิตอะไรทุกอย่างเนี่ยอยู่ที่ประเทศสวิตหมดเลย แต่ว่าล่าสุดเนี่ยเพิ่งโดนซื้อไปนะคะ โดยบริษัทชินเซเกจากญี่ปุ่น ซึ่งก็บอกเลยว่าชินเซเกเนี่ยใหญ่มากระดับ top เลยนะคะของญี่ปุ่น ถ้าแบรนด์นี้ไม่ดีจริง ชีคงไม่ไปซื้อนะคะ ความแตกต่างจากแบรนด์อื่นๆก็คือเขามีเทคโนโลยีเป็นของตัวเองแล้วนะคะ แบรนด์เด็ดๆ มักจะมีเทคโนโลยีลิขสิทธิ์ของตัวเองนะคะ อย่างแบรนด์นี้ก็มี TFC 8 ใช่ไหมแบรนด์นี้ค่ะเขามีสารสกัดที่ชื่อว่า RS28 นะคะ ซึ่งสกัดมาจากสเต็มเซลล์จากพืช หลักๆ เลยก็คือมาช่วยในเรื่องของการต่อต้านอนุมูลอิสระ หรือว่ากันแก่กันริ้วรอยนั่นเอง เนื้อเซรั่มสวยไม่แพ้กับตัวนี้เลย แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะมีความแบบมีความมันแล้วก็ glow กว่า ใช้ไปแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกได้เลยว่าผิวได้แบบ feel glass skin ตัวนี้จะชอบใช้ตอนกลางคืนมากกว่า คือเติมเต็มผิวได้ดีมากกอบกู้ผิวได้ดีมาก ผิวดิฉันรู้สึกเต่งตึง แล้วก็รู้สึกว่าดิฉันจะไม่แก่ ก็เลยให้เข้า top ไปเลย 2 ตัวนี้สาขาต่อต้านอนุมูลอิสระอ้ออีกนิดนึงนะคะ ตัวนี้นะคะ มีสารสกัดที่ช่วยในเรื่องของผิวใส brightening ไปด้วยในตัว แต่เอาเป็นว่าทั้ง 2 ตัว work มากสำหรับเรากู้ผิวได้ดีขั้นเทพและเหมาะแก่การลงทุนนะคะ ถ้าเกิดใครที่กำลังมองหาเซรั่มที่แบบมีความราคาสูงนะคะ สารสกัดเทพๆเนี่ย แบรนด์นี้ทั้ง 2 แบรนด์น่าสนใจมากๆค่ะ Moisturizer ปีนี้ไม่เจอตัวไหนที่แบบโห peak มากดีมากก็ข้ามไปนะคะ กลับไปดูเฟซเก่าๆนะคะ ก็ยังใช้ตัวเก่าๆอยู่นะคะทุกคน ทีนี้มาต่อกันที่ครีมกันแดดบ้างค่ะ ปีนี้เข้า top 2 ตัว top แรกขอให้คนนี้เลยค่ะ นี่ Kindness Freedom Invisible Water Fresh SPF 50+ PA บวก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  Broad Spectrum UVA I UVA2 UVB
Non-irritating sunscreen.
แทบจะอ่านทุกอย่างแล้วนะคะบนหลอดเขาก็คือทุกคนอันนี้คือเป็นความแบบงงๆมากคือแบรนด์อะส่งมาให้เราหลายรอบแล้วก่อนลองใช้เนี่ยก็ search รีวิวแล้วนะแล้วก็แบบตกใจไปเลยค่ะ รีวิวชีดีมาก ก็ตัวนี้เนี่ยหลักๆเลยที่ทำให้เรารู้สึกว้าวหลังจากที่หยิบเขามาใช้เนี่ยเนื้อสวยมากแม่ เนื้อก็คือตามชื่อเลยค่ะ Invisible Water Fresh ก็คือมีความแบบเบาสบายผิวเกลี่ยไปแล้ว แบบเนียนไปเลยนะคะ ไม่มีความหน้าคุณจะเทา หน้าคุณจะวอกหรือว่าเกลี่ยยากไม่มีเลย ไม่เหนอะหนะไม่อะไรทั้งสิ้น สิ่งที่จะหลงเหลือไว้คือความ glow ความ fresh ความชุ่มชื้นพอดีพอดี เราเป็นสายโบกอยู่แล้ว เราโบกทีละโบกเยอะมาก แต่เราโบกเท่าไหร่หน้าเราก็ไม่เยิ้มนะคะ อันนี้คือดีมากจริงๆนะคะ เป็นกันแดดที่ปีนี้เจอแล้วแบบเฮ้ยว้าวมาก แล้วเขามีสารสกัดที่แบบว่ามาช่วยในเรื่องของแบบลดการเกิดสิวด้วย ใครที่ชอบเนื้อสไตล์เราเบาๆ ไม่เหนอะไม่ต้องมาทำให้ฉันผิวขาวขึ้นอะแต่อย่างใด ซึ่งอันนี้ค่ะของ Kindness ดีมากจริงๆ อีกแบรนด์หนึ่งที่เป็นทรงเดียวกันเลยแต่ว่า Luxury ขึ้นมาหน่อยนะคะ นี่ค่ะ Estee Lauder Perfectionist Pro Multi Defense Aqua UV Gel SPF 50 PA บวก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 สำหรับตัวนี้เนี่ยจะแตกต่างจากน้องคนนี้หน่อยคือน้องคนนี้เขาเป็นเนื้อครีมเบาๆ ตัวนี้เขาเป็นเนื้อเจล ซึ่งทั้งครีมทั้งเจล เนื้อเบาพอกันค่ะทุกคน เนื้อสวยมากทั้งคู่นะคะ อันนี้เนี่ยขอ Estee Lauder เนี่ยเขาจะแตกต่างตรงที่เขาจะใส่ สารต่อต้านอนุมูลอิสระมาด้วยถึง 8 ชนิดด้วยกัน เท่ากับว่าคุณกันแดดไปด้วย คุณบำรุงไปด้วยในตัว texture สวยมาก ทาง่ายมาก เกลี่ยง่าย ไม่เทา ไม่วอก สามารถโบกได้ แล้วก็ไม่ทำให้เมคอัพเยิ้มนะคะ ได้ผิวที่ดูแบบชุ่มชื้น glow glow สวยๆ พอดีพอดี I love ทั้งคู่ แต่ว่าถ้าเกิดใช้ที่จะให้เลือกเนี่ยเลือกไม่ได้นะคะ เอาเป็นว่าคนนี้หมดใช้คนนี้ต่อ คนนี้หมด หรือว่าไม่มีเงินซื้อคนนี้ต่อ ซื้อคนนี้มาใช้ก็ได้ค่ะ ราคาก็คือแบบอันนี้จะจับต้องได้มากกว่าหน่อยนะคะ แต่ชอบทั้งคู่ แล้วก็สำหรับกันแดดเนี่ยก็คืออยากจะบอกทุกคนเลยนะคะว่าในเรื่องของสกินแคร์กันแดดคือสิ่งที่คุณควรจะลงทุนมากที่สุดค่ะ ปิ๊ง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  UV คือตัวการที่ทำให้เราแก่ที่ทำให้เรามีริ้วรอยได้แบบที่สุดเลยนะคะเพื่อนๆ ฉะนั้นถ้าให้เลือกได้ดิฉันขอเลือกพกกันแดดนะคะ และกันแดดนะคะ โบกหนาๆค่ะ ทั้ง2แบรนด์นี้สามารถโบกหนาได้โดยที่ไม่ทำให้เมคอัพคุณเยิ้ม ฉะนั้นจงโบกค่ะ ไปตามๆแล้วโบกค่ะ มาค่ะ เรามาต่อกันที่มาสหน้าบ้างนะคะ ปีนี้มีหลายตัวหลายอย่างเข้า top กันเยอะมากนะคะ เลือกมาแล้วค่ะมาแล้วจริงๆว่าชอบนะคะ ส่วนตัวแล้วเป็นคนที่ชอบการมาสหน้ามาก รู้สึกว่ามันเป็นการแบบว่า ดูแลผิวขั้นสุดนะคะ แบรนด์แรกที่จะขอแนะนำก็คือนี้เลยค่ะ May Lindstrom Skin The Problem Solver นะคะ อันนี้คือ Warming Correcting Mask ความเก๋ไก๋ของนางก็คือคุณต้องผสมเองค่ะ นี่เลยค่ะ ชีจะมาเป็นแบบ ผงฝุ่นควันที่มีกลิ่นที่มีความ earthy ดินดินมาก มีความสมุนไพรใดๆก็ตามแต่ จะบอกเลยว่าทั้งหมดที่นางใส่มาเป็นส่วนผสมของในนี้นะคะ เป็นสมุนไพรระดับหายาก แล้วก็สมุนไพรระดับราคาแพงทั้งนั้น ที่มีส่วนผสมทั้งไม่ว่าจะเป็นต่อต้านอนุมูลอิสระเอยทำความสะอาดผิวเอยชีใส่มาในนี้หมดแล้วนะคะ คุณเมลินสตรอมนี่ก็คือเป็นตำนานของความกว้านเอาแบบส่วนผสมอันเลอค่ามารวมกันอยู่ใน product ของนางนะคะ วิธีการใช้ก็คือตักมาแล้วก็เอาผสมน้ำนะคะ แล้วก็แมสเลยค่ะ พอมาสไปแล้วมันจะแข็งตัวนะคะ เราต้องล้างออก feeling ตอนล้างออกรู้สึกได้เลยว่านี่คือ the best detox ผิวจริงๆ เรารู้สึกได้เลยว่าผิว clean สะอาดมาก แล้วก็รู้สึกได้เลยว่าผิวมันเหมือนแบบได้รับการเติมเต็มแบบอะไรบางอย่างเข้าไปนะคะ ผิว clean แล้วก็ดูสุขภาพดีมากขึ้น อันนี้เนี่ยคือเป็น the best ของสาขาของการ ดีท็อกซ์ผิวปลอบประโลมผิวเลยนะคะ อันนี้ชอบมาก 4,000 ถึง 6,000 บาทนะคะ แต่ชีให้มาแบบปริมาณ 250 ml แล้วก็ใช้ครั้งหนึ่งเนี่ยไม่ได้ใช้เยอะ ฉะนั้นกระปุกนี้จะอยู่กับคุณนานมากๆนะคะ ใครที่หามาสดีท็อกดีๆ เราขอแนะนำตัวนี้เลย ต่อมานะคะมาถึงมาสหน้าที่แบบช่วยเรื่องชุ่มชื้น พวก mask sheet บ้างนะคะ อันแรกเลยที่ love มากก็คือของ Seoul Young Beauty นะคะ อันนี้คือสูตร Dewy Glow จริงๆเขามีอีกสูตรหนึ่งสีเขียว แต่เรารู้สึกว่าเราว้าวกับสูตรนี้มากกว่า เพราะว่าเขาทำให้ผิวชุ่มชื้นขั้นสุด แล้วก็ยาวนานมากจริงๆนะคะ พิเศษสุดๆของมาสนี้ก็คือชีเป็นเนื้อแบบ hydrogel mask ที่เป็นแบบ hydrogel เนี่ยก็คือมันจะมีความเป็นเจลลี่ มันไม่ใช่แบบ cotton sheet อะ get ปะไม่ใช่มาสผ้านะคะ วางไปกับผิวแล้วเนี่ย เราสามารถมาสได้นานๆ นานเกิน 15 นาทีนะคะ แล้ว texture อะไรเนี่ย มันดีมาก hydro jelly เนี่ย มันจะเย็นนะคะ มันจะให้ feeling ของความแบบ cooling คือเย็นสบายผิวมาก แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นดีด้วย แต่ว่าไม่ใช่ feeling แบบว่า ชุ่มชื้นจนเยิ้มฉ่ำ glow เหมือนมาส cotton ทั่วไปไม่นะคะ เป็นความชุ่มชื้นจากภายใน แล้วเราชอบความแบบมาสได้นานๆนะคะที่ฉันสามารถนอนดู Netflix ชิลๆแล้วก็มาสหน้าตัวนี้ไปได้เลย หรือว่าคุณจะแบบเอาไปมาสช่วงเช้าผิวอยากได้ความชุ่มชื้นแบบพอดีพอดีอย่างเร่งด่วน คุณจัดมาสตัวนี้ไปเลยค่ะ ผิวคุณจะแบบอิ่มฟูดูดีมาก ลงเมคอัพต่อสวยแน่นอนไปตามนะคะสำหรับมาสอีกมาสหนึ่งนะคะ ที่เพิ่งเจอกันเมื่อปลายปีแล้วก็โอมาเลยค่ะ เข้า top มาเลยนะคะ นี่คือนี้เลย Curel ค่ะ Intensive Moisture Care Moisture Repair Sheet Mask นะคะสำหรับแบรนด์ Curel เนี่ยเป็นแบรนด์ที่เราชอบอยู่แล้วนะคะ เขาเป็นแบรนด์จากประเทศญี่ปุ่นที่ทำมาเพื่อความอ่อนโยนแล้วก็เหมาะกับคนผิวแพ้ง่าย รวมถึงคนที่มีปัญหาผิวด้วยนะคะ ที่ระคายเคืองง่าย ตัวนี้เนี่ยหลักๆเลยก็คือมี ceramide นะคะ มาช่วยแบบทำให้ผิวชุ่มชื้นนิ่มนุ่มเนียนแข็งแรง อย่างแรกเลยที่ต้องชมก็คือ cotton ของ Curel ดีมาก เป็นเนื้อผ้านะคะที่มีความนุ่มเนียนนะคะ ไม่สากผิวเลย แล้วก็แผ่นค่อนข้างใหญ่ จะสามารถติดทนได้นานมากนะคะ แล้วก็ให้เซรั่มมาเยอะมาก ใช้ไปแล้วเนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่าหน้าชุ่มชื้นขึ้นทันที ใครที่หน้าแห้ง แบบรู้สึกหยาบกร้านอย่างหนัก คุณซื้อตัวนี้ไปมาสเลยค่ะ นี่คือมาสชุบชีวิตความชุ่มชื้นจริงๆ ดีมากสารสกัดอะไรต่างๆ ก็ดีไปหมดเลย ต้องโดนค่ะตัวนี้ อีกอันหนึ่งนะคะที่ไม่พูดถึงไม่ได้ เพราะว่าดิฉันก็หยิบมาใช้แบบตลอดตลอดนะคะ นั่นก็คือ ชังปรีค่ะ ชังพรี Ginseng Berry Eye Mask อันนี้คือไม่ใช่สูตรที่แบบว่าชอบที่สุดจริงๆ แล้วมันจะมีอีกสูตรหนึ่งสูตรสีทองนะคะ สูตรนั้นชอบมาก เอาจริงเขาดีทุกสูตร คือชังพรีเนี่ยเป็นแบรนด์จากเกาหลีนะคะ ซึ่งเขาเป็นแบรนด์ที่แบบค่อนข้างโด่งดังในเรื่องของแมสหน้าอยู่แล้วนะคะ แล้วก็โด่งดังในเรื่องของ Eye Mask ด้วย 1. ราคาดีมากไม่แพงจนเกินไปนะคะ 2. ปริมาณเยอะนะคะ กระปุกหนึ่งเนี่ยน่าจะมีประมาณแบบ60 ชิ้นได้นะคะ ก็คือมาสได้นานๆเลยนะคะ แล้วก็มันเป็นเนื้อแบบ hydrogel เหมือนกัน เราสามารถมาสได้นานๆเหมือนกับมาสตัวนี้เลยนะคะ มันให้ความชุ่มชื้นบริเวณใต้ดวงตาได้ดีมาก ด้วยความที่เรารู้ว่าเราเป็นคนที่แต่งตาเยอะใช้สายตาหนักนะคะ เราก็มักจะเอาตัวนี้มามาสในช่วงเวลาที่ทำงานบ้างหรือก่อนนอนบ้างหรือว่าดูทีวีบ้าง แต่ว่าใช้ไม่ขาด เพราะว่าไม่อยากให้ตาเหี่ยวจริงๆค่ะ ใครที่กำลังหามาสใต้ตาดีๆ แนะนำแบรนด์นี้เลยค่ะ มาเป็นกระปุกใหญ่ๆ ใช้ได้นานๆ โอเค จบไปแล้วนะคะกับงานหน้าค่ะทุกคน ทีนี้เนี่ยเราขอมาแซมแซม hair care กับ body care นิดหนึ่งนะคะสำหรับ body care นะคะ ปีนี้ก็จะไม่พูดถึงตัวเก่าๆ ที่เคยชอบที่ผ่านๆมานะคะ จริงๆ เราเป็นคนที่ใช้อะไรแล้วไม่เคยเปลี่ยนใจเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบ
L'Occitane Body Oil ที่ชอบกันอยู่แล้วนะคะ แล้วก็แบรนด์อื่นๆอะไรอย่างเงี้ย
เราก็แบบไม่ได้ว้าวอะไรขนาดนั้นนะคะ จนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้ค่ะทุกคน เราเจอสิ่งนี้ค่ะ ตาดา นี่คือ La Mer The Renewal Body Oil Balm มันเป็นสิ่งที่ดิฉันไม่เคยเหลียวแล แล้วก็ดิฉันได้มาลองอย่างบังเอิญ และดิฉันก็ค้นพบว่า oh my god นี่คือ texture body oil หรือว่า body balm ที่ชอบมากจริงๆ ขอเล่าให้ฟังก่อนก็คือมองง่ายๆ บางทีเราซื้อ body balm มาเนี่ย either มันเหนอะไป มันก็เกลี่ยเราไม่ไป เกลี่ยแล้วเหนอะแล้วหนักแล้วเหนียว แล้วก็รู้สึกว่ามันชุ่มฉ่ำเกินไป มันไม่สบายผิว หรือว่าจะมาเป็นในเรื่องของ oil เนี่ยบางทีก็แบบว่า texture มันซึมไวอะ get ป่ะแล้วมันก็หายไปจากผิวอย่างรวดเร็วนะคะ แต่พอมันมาเป็นแบบทั้ง oil ทั้ง balm ในหลอดเดียวกันทุกคน texture สุดยอดไปเลยค่ะ อันนี้คือ new favorite ของเราเลยนะ ที่เรารู้สึกว่ามันเป็น holy grail เฮ้ย มีซื้อต่อแน่นอน นี่ค่ะ มันจะเป็นเนื้อแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเกลี่ยหลังมือให้ นี่ คือคุณสามารถเกลี่ยบนผิวที่แห้งก็ได้นะคะ เนื้อมันจะไม่เหนียวแล้วก็ไม่เกลี่ยยากเห็นป่ะทุกคน มันเป็นเนื้อแบบ balm ที่เกลี่ยง่ายมาก เกลี่ยง่ายมากจริงๆ แล้วมันก็ทำให้ผิวเราชุ่มชื้นดีมาก กลิ่นเอยอะไรเอยก็คือดีตามสไตล์ La Mer เลยนะคะ เหนือสิ่งอื่นใดก็คือเราชอบเนื้อมาก คือเนื้อดีแบบ ดีมากอะ่ะ นี่ นี่ เนื้อดีมาก แล้วให้ผิวชุ่มชื้นตลอดทั้งวัน เราไม่ค่อยเจอสัมผัสอะไรแบบนี้เท่าไหร่ แล้วพอเพิ่งรู้ว่าแบบเฮ้ย body oil balm ของ La Mer สัมผัสเป็นแบบนี้ชอบเลย ประทับใจ ใครที่ชอบสไตล์เนื้อแบบเรานะคะ เป็นแบบ oil ที่ไม่แบบไม่เกลี่ยยากไม่เหนอะนะคะ ขอแนะนำ body oil balm ของ La Mer ดีมากจริงๆ เหมือนเดิม La Mer เขาจะต้องใส่สารสกัดอันเลอค่ามาอยู่แล้วนะคะ เราก็จะได้ในเรื่องของการบำรุงผิวขั้นสุดไปด้วยค่ะ มาถึงงานผมกันบ้างนะคะ ปีนี้เข้า top ด้วยกัน 2 อย่างค่ะทุกคน อย่างแรกเลยก็คือนี้ค่ะ Dry Shampoo Powder ของแบรนด์ Kristin Ace นะคะ ความพีคของอันนี้เนี่ยคือเราซื้อมาแบบบังเอิญโดยที่ไม่ตั้งใจนะคะ เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าสนใจดีคือมันแบบมาเป็นแบบแป้งแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เวลาเปิดเนี่ยก็คือมันจะมีหัวปั๊มแบบนี้แล้วเราก็สามารถกดปั๊มอย่างนี้ได้เลย เราไปลองที่ Sephora แหละ แล้วเรารู้สึกว่ามันใช้แล้วมันไม่ขึ้นสีขาวอะ่ะ คือแค่มันแบบเกลี่ยๆไปอย่างเงี้ยแล้วมันก็คือเนียนเรียบเนียนไปกับผมเส้นผมเลยนะคะ มันสามารถทำให้ผมหายมันได้จริง แล้วก็ไม่หายไปในระยะเวลารวดเร็วอะ่ะ คืออยู่นานอยู่นะคะ ตัวนี้เราว่าอันเนี้ย work แล้วก็ใช้ดีมาก แล้วก็ใช้แล้วไม่คันหัวค่ะ เราเป็นคนที่แพ้ง่ายแต่ว่าเราไม่แพ้ตัวนี้ ใครที่กำลังหา dry shampoo ใหม่ๆ อยากลองไปใหม่ๆ ลองไปจัดตัวนี้ค่ะ ขายอยู่ใน Sephora นะคะสำหรับเราเราว่าดี ขอป้ายยาอีกอย่างหนึ่งค่ะ Oribe Gold Lust Nourishing Hair Oil ค่ะ ตัวนี้คือ oil ที่ชอบมากตอนนี้นะคะ favorite hair oil อันดับหนึ่งของเราเลยนะคะ oil ของ Oribe นะคะ เป็น oil ที่อย่างแรกเลยที่ต้องชมคือกลิ่นหอมมากแม่เจ้า เป็นกลิ่นที่แบบ เราไม่รู้เขา blend มายังไงเหมือนกันนะคะ เป็น oil ที่หอมมากจริงๆ แล้วเขาก็สกัดมาด้วยแบบมี oil ที่ดีต่อผมหลายชนิดมากนะคะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดก็คือเราชอบเนื้อสัมผัสมากที่สุดค่ะ กลิ่นก็ดี เนื้อ oil บางเบานะคะ เวลาที่เราลงไปกับเส้นผมแล้วเนี่ย มันจะไม่ทำให้ผมอะดูมัน คือมันก็ซึมดีนะคะ แล้วก็ Oh my god กลิ่นหอมมากจริงๆนะคะ เป็นกลิ่นของความ luxury ที่แท้จริง แต่มันไม่ใช่แค่หอมอย่างเดียว มันดีด้วยนะคะ ผมเนี่ยก็จะชุ่มชื้นดีนะคะ แล้วก็ปลายเนี่ยไม่แห้งสากอีกต่อไป คือชีบำรุงได้จริง ใครที่กำลังหา oil กลิ่นหอมๆ กลิ่นแบบผู้ดีผู้ดีนะคะ แล้วก็บำรุงผมได้ดีนะคะ ไม่แบบทำให้ผมเหนอะเนี่ย เราขอแนะนำตัวนี้เลยค่ะโอริเบนะคะ ดีมาก จบแล้วค่ะทุกคนกับสกินแคร์นะคะ ในปี 2021 ที่เราชอบนะคะ พูดจนเสียงหายแล้วค่ะทุกคน แต่ว่าเรารู้สึกว่าปีนี้น้อยกว่าปีก่อนๆเยอะเลยนะ ข้ามได้ก็ข้าม หมวดหมู่ไหนไม่ได้มีอะไรที่ชอบเป็นพิเศษก็ข้ามไปนะคะ หมวดหมู่ไหนที่ชอบหลายตัวก็เอามาพูดให้เพื่อนๆฟังเลยนะคะ เราก็อยากจะเน้นตัวใหม่ๆให้เพื่อนๆได้รู้จักกันด้วย ก็คัดมาแล้วเลือกมาแล้วค่ะ แล้วก็คลิปนี้ค่ะเหมือนเดิม no spon นะจ๊ะไม่มีใครจ้างค่ะ อันนี้คือล้วนๆแล้วเป็นสิ่งที่ชอบทั้งหมดอยู่แล้ว หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะ ใครที่กำลังหาอะไรตามอยู่นะคะ ของในนี้ทั้งหมดที่มาแนะนำเนี่ยของดีทั้งนั้นใช้แล้วแบบชอบชอบจริงๆ มีแต่ของดีๆ เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะลง favorite skincare part แรกก่อนแล้วเดี๋ยว part หน้าเรามาต่อกันที่ favorite makeup ค่ะทุกคน ประมาณนี้เลยนะคะ ขอให้ปี 2022 เนี่ยเป็นปีที่ดีของเพื่อนๆนะคะ Have a great year ค่ะ โอเค ใครมีคำถามเพิ่มเติมตรงไหนนะคะ คอมเมนต์มาได้เลยใต้ด้านล่างคลิปนี้เดี๋ยวเราเข้าไปตอบเนาะสำหรับคลิปวันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน สัญญาค่ะว่าปีนี้จะอัพคลิปบ่อยๆนะคะ หลายๆคนบอกว่าพี่ไทยทำ vlog หน่อย โอเค กลับมาจะพยายาม active ให้มากขึ้นในปี 2022 ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน bye.